Hi everyone วันนี้ได้ไมค์ตัวใหม่เธอ <laughs> เราจะมาทดสอบในการกินกุ้งอบเนย มันเป็นกุ้งเนย สามารถซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นหรือวอลมาร์ทที่อยู่ในจีน ก็คือเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นที่จีนนี่คือมีให้กินเลย มีทั้งกุ้ง มีทั้งหอยเชลล์ มีทั้งแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเศษพวกอะไรนะ มีพวกปีกเป็ดปีกอะไรประมาณนี้ พวกอาหารแบบนี้จะมีราคาอยู่ที่จีนอยู่ประมาณ 24 หยวน 24 หยวนก็ประมาณ100 กว่าบาทได้ละ แล้วก็สามารถกินได้เลย คือมันจะแช่อยู่ในตู้เย็นแท้ แล้วก็ออกมาก็กินได้เลย เราแกะยังไงเนี่ย <laughs> ชิมชิม ปกติมันก็ไม่ได้แกะยากขนาดนั้นนะ นี่แกะเอา หอมมาก เราจะมากินกุ้งอบเนย ดู นี่ จะสอนวิธีการกินกุ้งที่แบบ สไตล์เราอะนะ นี่คือกุ้งใช่ป่ะ นี่ใช่ป่ะ เวลาแกะนะ อันนี้คือกุ้งที่สมบูรณ์มาก แกะกุ้ง แล้วก็กินตรงหางน้อยมันด้วย แล้วก็ตรงปลายหางมันด้วย ถ้ามันสดมันก็จะออกมานะ แต่นี่ดูเหมือนจะติดแฮะ นี่เห็นไหม ดึงทีละนิด อร่อยมาก เนี่ย มันก็จะมาทั้งหางน้อย หางใหญ่ นี่คือกินที่คุ้มค่าสำหรับการกุ้งที่มันมาอยู่ในมือของเราอะนะ อร่อย ขอกินสักสองตัวแล้ว นี่วิธีการแกะ แกะข้างๆมันก่อน แล้วก็แกะตรงหางน้อยให้มันออก นี่คือกุ้งสดมากเลยนะ ถึงจะออกมาขนาดนี้ ถ้ากุ้งไม่สดมันไม่ออกมาทั้งกอมาขนาดเนี้ย ดูน้ำมัน เนี่ยน้องกุ้งเป็นไง น้องกุ้ง น้องกุ้งอ่ะ น้องกุ้งอ่ะ อร่อย กินในห้องครัวด้วยนะ <laughs> ไปอยู่บ้านก็ต้องกินในห้องครัวนะ อร่อยอ่ะ คือไอ้แบบเนี้ยที่จีนอ่ะมีเยอะ ก็คือมีพวกอะไรเงี้ยเขากินเย็นๆเลยนะเขาไม่ได้อุ่นเลยนะ เพราะว่า มันก็สุกมาแล้วอ่ะก็กินกับข้าวก็อาจจะซื้อข้าวร้อนๆหน่อยสักที่นึงอะไรเงี้ยอุ่นไมโครเวฟแต่นี่เขาจะไม่ค่อยอุ่นกันเพราะมันสุกมาแล้ว เป็นไง น่ากินวะอร่อยนะจะบอกให้อร่อยมาก กินเสร็จล้างมือเลย มีก๊อกน้ำตรงนี้ โคตรอร่อยฟินอะ ในเซเว่นทุกสาขาของจีนมีขายหมด โอเคเดี๋ยวเราไปกินต่ออยากให้ไปให้แฟนกินด้วย อร่อยมันก็หอมๆมันๆเนยๆเป็นแบบ สไตล์จะจีนไหมมันก็ไม่ได้จีนจ๋าคนไทยก็กินได้แล้วชอบมากเลยกินกับข้าวเนี่ยอร่อยมากนานๆทีซื้อกินมันมีกุ้งแดงด้วยก็คือกุ้งเคลฟิชสีแดงๆเดี๋ยววันหลังจะซื้อมาถ้าเห็นนะแต่ส่วนมากไม่ค่อยมี ในสาขาไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่มันก็จะมีในเขาเรียกว่าอะไรในซูเปอร์ของจีนก็มีอะไรเงี้ยมันจะมีขายไอ้พวกอันเนี้ยแต่ว่าไอ้ร้านสะดวกซื้อเขาเรียกว่าร้านสะดวกซื้อจะมีขาย โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามฝากกดแชร์ให้ด้วยนะไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย